วันนี้จะทำปลานิลฉู่ฉี่นะคะ หรือฉู่ฉี่ปลานิลค่ะ ปลานิลเป็นปลาที่ทานง่ายก้างน้อย ที่บ้านไม่ค่อยชอบทานปลาที่มีก้างเยอะๆ วัตถุดิบและเครื่องปรุงต่างๆแอดมินขึ้นไว้ให้ดังนี้นะคะ ปลานิลเราล้างทำความสะอาดล้างเกลือขัดให้ สะอาดในท้องล้างให้ดีนะคะ แช่น้ำส้ม จากนั้นก็ พักให้สะเด็ดน้ำนำมาทาเกลือ ตั้งน้ำมันให้ร้อน ร้อนจัดๆเลยนะคะ จากนั้นก็นำปลาที่เรา ทาเกลือไว้ลงไป อย่าเพิ่งวางลงไปค่ะ กระดกขึ้นกระดกลงแบบนี้นะคะ เพื่อให้ เนื้อปลามัน สุกบ้างเล็กน้อย มันจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ จากนั้นก็วางลงไป วางลงไปแล้วใช้เวลาในการทอดในช่วงนี้ประมาณ 3-4 นาทีนะคะ ด้วยไฟแรงจากนั้นก็หรี่ลงเป็นไฟกลางค่ะ พอได้สัก 5 นาทีเราก็กลับด้านนะคะ ปลาของเราก็จะเหลืองสวย ไม่ติดกระทะเราจะทำการทอดทั้งสองด้านให้เหลืองกรอบ กลับไปกลับมาสักสองรอบนะคะ เพื่อให้ปลาของเราสุกดีและให้แน่ใจว่าสุกดีค่ะ ต่อไปเราจะไปทำ น้ำราดนะคะหรือซอส ฉู่ฉี่นะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ผัด ให้พริกแกงของเรามีสีขึ้นมานะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม พอได้ลักษณะนี้วันนี้แอดมินไม่ได้ใช้กะทินะคะ จะใช้นมคาร์เนชั่น นมข้นจืดนะคะ ใส่แทนกะทิ ความอร่อยไม่แตกต่างค่ะ แต่ เราจะลด ไขมันอิ่มตัวลงได้บ้าง ครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่นมลงไป ใส่น้ำลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาค่ะ เคี่ยวต่อจนพริกแกงของเรา เข้มข้น งวดขึ้นนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกซอยลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไป ก็เตรียมนำไปราดปลาที่เราทอดไว้ได้เลยค่ะ แค่นี้ ฉู่ฉี่ปลานิลของเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ปลาสดๆ ทานกับน้ำซอสเข้มข้น อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆ